เมื่อเซียนเอกอยากมีฟาร์มปลากัดที่ใหญ่ขึ้น แต่ทุกอย่างต้องใช้เงินทำยังไงวางแผนอย่างไรมาครับ คลิปนี้มาดูเซียนเอกวางแผนในการขยายฟาร์มปลากัดของเซียนเอกกันครับนะมาดูกันนะมันต้องใช้เงินนะครับแล้วเซียนเอกมีเงินอยู่ในจำนวนจำกัด เราจะทำยังไงจะขยายยังไง เราจะค่อยๆ ขยับขยายฟาร์มของเราไปยังไง ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับทุกคนเซียนเอกก็มี ฟาร์มนะปลากัดขนาดเล็กนะเป็นแบบ home breed นะเป็นแบบทำในสวนในบ้านนะครับ ก็มีปลากัดอยู่ประมาณสักสิบกว่าบ่อนะครับนะตอนนี้ก็ มีนะปลาพอสมควรระดับหนึ่งแล้วก็มีพวก น้ำเขียวนะครับ ที่ทำระบบไว้แล้วแบบนี้นะตอนนี้ก็ได้ขนาดนี้แล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าการทำฟาร์มปลากัดนะครับ การจะขยายฟาร์มปลากัดให้ใหญ่ขึ้นเนี่ย เราจำเป็นเลยนะครับ ที่จะต้องมาอยู่แล้วก็มาดูแลฟาร์มของเรานะครับนะแต่ตอนนี้เซียนเอกไม่ได้อยู่ที่สวนไม่ได้ดูแลฟาร์มนะครับ ก็จะอาศัยมาให้อาหารมาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแต่ถ้าเราจะขยายฟาร์มปลากัดให้ใหญ่ขึ้นเนี่ย มันจำเป็นนะครับที่เราจะต้องนะมาอยู่ดูแลนะเช้ามาคอยเรื่องระบบน้ำเขียวเรื่องอาหารต่างๆ เรื่องการดูแลปลาต่างๆนะครับนะเรียกว่าต้องบริหารจัดการนะปลาในฟาร์มให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นที่อยู่อาศัยนะในการทำฟาร์มปลากัดของเซียนเอกจึงมองว่าเป็นอันดับที่หนึ่งนะในการทำฟาร์มปลากัดเลยนะครับ นี่ครับและนี่เลยนะทุกคนตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เซียนเอกว่าจะปลูกสร้างบ้านนะครับ เพื่อนะนี่เห็นไหมที่มันสูงกว่ากันนี่นิดหน่อยนะครับนะเซียนเอกเอาขุดมือนะขุดมือมาถมไว้ก็คือขุดจากนู่นเลย บ่อด้านหลังนู่นเห็นไหมครับทำบ่อปลาด้วยนะ แล้วก็จะขุดมาเติมนะเติมให้เต็มนะตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ เซียนเอกก็ว่าจะต้องคือถ้าจะปลูกบ้านสักหลังหนึ่งนะมันต้องใช้เงินนะครับแต่ช่วงนี้เศรษฐกิจมันลำบากดูเนี่ยเป็นพื้นที่นะที่เซียนเอกจะมาปลูกบ้าน แล้วโดยรอบเนี่ยโดยรอบสวนเนี่ยเซียนเอกก็จะทำฟาร์มให้ใหญ่ขึ้นนะครับแต่การจะปลูกบ้านสักหลังหนึ่งนะครับเซียนเอกก็มองว่ามันจะต้องใช้งบค่อนข้างเยอะเลยนะเซียนเอกก็มานั่งคิดครับว่าระหว่างที่เราทำฟาร์มปลาเนี่ยเราจะขยายฟาร์มปลาเพิ่ม เราจะทำยังไงให้เรามาดูแลปลาได้นะครับ เช้าอยู่ดูแลปลาได้เย็นอยู่ดูแลปลาได้ดึกๆมาเดินดูปลาได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นที่อยู่สำคัญมันจำเป็นมากๆนะครับเซียนเอกก็เลยมองว่าถ้าเราจะมาลงลงทุนนะสร้างที่อยู่อาศัยเลยนะมันก็จะขาดงบในการทำฟาร์มปลาไปนะมันก็จะขัดสนเกินไปนะเซียนเอกก็เลยมองว่าเออนี่ครับเซียนเอกก็มีทรัพยากรในพื้นที่ ทุกคนเห็นไหม ก็มีไม้ไผ่อยู่นะเห็นปะมีไม้ไผ่มีพวกต้นไม้นะที่ปลูกไว้อยู่นะครับตอนนี้ก็กำลังเล็งๆอยู่ เซียนเอกมองว่านะครับพื้นที่ตรงนี้นะอนาคตเนี่ยปลูกบ้านแน่นอนนะปลูกบ้านแน่นอน แต่อีกสักสี่ห้าปีแล้วกันนะตอนนี้อาจจะไปตัดไม้ไผ่ข้างหลังมาโน่นเห็นไหม เห็นกอไหมทุกคนนี่เดี๋ยวซูมให้ดูนะ นี่กอไม้ไผ่นะครับ อาจจะไปตัดไม้ไผ่มานะครับแล้วก็ทำเป็นที่อยู่อาศัยชั่วคราวสัก สามถึงห้า ปีนะเนี่ยอยู่บริเวณตรงเนี้ยนะครับก็จะทำปลูกกระต๊อบให้มันสวยๆเลยนะเป็นแบบเอ่อสวยๆเลยแหละ นะมันก็จะลด ค่าใช้จ่ายลงเราไปได้เยอะอย่างถ้าปลูกบ้านหลังหนึ่งก็จะมีสักสี่ห้าแสนนะครับถ้าเราไปเอา ไม้ไผ่เอา ทรัพยากรในสวนมานะครับ อาจจะเหลือแค่หลักหมื่นนะครับ อาจจะเหลือแค่หลักหมื่น ซึ่งมันทำให้เรามีทุนเหลือมาทำฟาร์มมาต่อยอดฟาร์มนะครับ เราต้องทำฟาร์มปลากัดก่อนนะ แล้วพอเรามีรายได้ปุ๊บเราค่อยเอาเงินจากการทำฟาร์มมาสร้างบ้านเซียนเอกคิดแบบนั้นเห็นไหมครับ นี่คือหลักการคิดหลักและวิธีการคิดของเซียนเอกนะครับ ใครจะมองว่าอุ้ยทำไมไม่สร้างบ้านให้อยู่นะอาศัยดีๆไปเลยเซียนเอกมองว่าเราต้องวางแผนให้เป็นระบบก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นการทำฟาร์มปลาเนี่ยมันจะมีรายได้เข้ามาอยู่แล้วนะครับยังไงก็มีรายได้นะครับ ถ้าเราเอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปลงกับบ้านถูกไหมเราก็จะไม่มีเงินนะที่จะมาต่อยอดต่อทุนฟาร์มปลากัดให้เราขยายขึ้นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเซียนเอกก็เลยจะเอาเงินส่วนหนึ่ง มาใช้ตัดทรัพยากรที่มีอยู่ในสวนนะครับ เอามาสร้างกระต๊อบนะครับ เป็นกระต๊อบไม้ไผ่สวยๆน่ารักน่ารักนะ เอาไว้นะนอนเฝ้าปลานอนดูแลปลานะครับนะในสวนนั่นเองนะครับนะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะขยายฟาร์มปลานะจากสิบบ่ออาจจะเป็นร้อยบ่อนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ นี่เป็นเพียงแค่ อี พี หนึ่ง นะ อี พี หนึ่ง ในการวางแผนนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ อี พี สอง เราอาจจะไปตัดไผ่ตัดไม้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเป็นทรัพยากรที่อยู่ในสวนของเราเท่านั้นนะครับนะ เราจะไม่ออกไปเอาด้านนอกเลยนะนี่เราจะได้มีทุนเพื่อที่จะมาลงฟาร์มปลาเพิ่มนะครับ เพราะว่าฟาร์มปลาของเซียนเอกมันก็เป็นอะไรที่ง่ายๆ อยู่ตอนนี้เอาถังตู้เย็นเอาลังตู้เย็นเอาลังโฟมมาอยู่นะครับ มันอาจจะต้องมีการขยับขยายเพิ่มเติม ถ้าเราจะขยายและเราจะต่อยอดอาชีพที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นฝากเพื่อนๆน้องๆติดตาม อี พี สอง ของเซียนเอกด้วยนะครับนะ อี พี แรกมาพูดคุยนะครับ มาวางแผนนะครับนะ ก็ตอนนี้เซียนเอกมีฟาร์มขนาดเล็กหนึ่งฟาร์มมีระบบอาหารแล้วหนึ่งเรียกว่าบริหารจัดการได้นะครับขาดอย่างหนึ่งก็คือที่อยู่อาศัยนะที่อยู่อาศัยเซียนเอกก็จะทำเป็นบ้านไม้ไผ่นะกระต๊อบไม้ไผ่ชั่วคราวสัก สามถึงห้า ปีนะ สามถึงห้า ปีอยู่ได้ ระหว่างนั้นเราก็บริหารจัดการฟาร์มให้มันใหญ่ขึ้น แล้วเราก็นำเงินจากการต่อยอดธุรกิจของเรามาสร้างบ้าน มาดูกันนะครับว่า อี พี สอง นะรอติดตามรับชมได้เลยว่า อี พี สอง เซียนเอกจะไปตัดไม้จะไปขุดดินเติมดินอย่างไรนะจะสร้างที่อยู่อาศัยวางแผนกันแบบไหน เดี๋ยวรอดู อี พี สอง กันครับ